ตอนช่วงโควิดคลอดช่วงนั้นพอดี
ยังมันยังไงครับพี่
ระยะเวลามันได้
เป็น หลานค่ะได้ตอนเอาตอนไหนไปท้องก่อนเริ่มจากตอนท้องก็ น้องชายค่ะมีลูกแล้วก็คลอดแล้วก็เลยหน้าเหมือนกันพิมพ์เดียวกันมา
เออชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อต้องมนค่ะ
โอ้ยหลงมากได้ข่าวแบบว่า
หลงมาก
ต้องคนนี้คนเดียวยืนหนึ่งนะตอนนี้
เดี๋ยวก่อนดีก็หลานเนาะคนแรกของตระกูลเราเราก็เลยบอกว่าเหอะหน่อยค่ะแล้วพอเขาออกมาแล้วเขากินเก่งมากเขาอ้วนน่ะแล้วมันเลยยิ่งแบบฟัดมันก็เลยชอบเลยรัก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 
ตกใจไหมคะมีข่าวว่าต้องลูก
มีวันนั้นไปเจอพวกโยเอไปถ่ายแบบแล้วเจอกันเงี้ยก็แบบว่าต้องลูกใครวะอะไรเงี้ย
มีลูก เออ
แล้วพวกพี่สไตลิสต์ก็มาถามอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อพี่ไม่ใช่หลานหลานทุกคนจะแบบเข้าใจเป็นลูกหมดเลย
เออ เออแต่ว่า
ค่ะ
หลานคนนี้คือแบบเราทุ่มทุ่มสุดตัวเหมือนกัน
เปย์ไหมคะเปย์ไหมคะเป็นสายเปย์ให้หลาน
ไปด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนด้วย
เออ
<laughs> มีคนส่งของมาให้เยอะมากค่ะก็แบบเห็นแล้วเขาแบบชอบเขาก็เลยส่งมาให้
อ้าว อืม ตัวเราทุ่มอะไรไปให้หลานบ้างคะ
ก็มีเยอะอยู่นะคะ
เออ
<laughs> ขอไม่บอกแล้วกันแต่ก็เยอะๆค่ะวิ่งแบบช่วงโควิดทุกร้านทองปิดหมดเราก็ต้องไปเดินซื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
ใช่
กี่หมดไปกี่บาทครับคุณ
นี่ไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เราทุ่มแรงค่ะแต่ว่าก็เยอะหลายบาทหลายบาท
เออ
แอบช่วยเลี้ยงด้วยไหมคะ
เออ
ต้องเลี้ยงเลยค่ะเพราะว่าเวลาเขาจะไปธุระอะไรกันก็จะแบบเฮ้ยฝากหน่อยอะไรเงี้ย
อืม โอ้ยจริง
เลี้ยงคนเดียวเลยหรือว่าแอบมีพี่เลี้ยงอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆเลี้ยงคนเดียวได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะเลี้ยงมาหลายคนแล้ว
คือว่าอยู่ด้วยกันในบ้านเลย
อ๋อ
ใช่อยู่บ้านน้องชายแล้วก็จะขับรถไปบ้านน้องชายค่ะไปเล่นที่บ้านน้องชายค่ะ
อ่า เจอหลานทุกวันไหมครับ
เกือบนะคะเดี๋ยววันนี้กำลังคิดว่าถ้าเกิดเสร็จกองเร็วแล้วเราจะไปต่อ
โอ้
ติดหลานเลย
โอ้จะติดหลานมาก
ติดแล้วแหละ
เขา จะบอกว่าเขาหน้าฟัดอะเขาแบบเป็นอะไรที่แบบมันเต็มไม้เต็มมือค่ะ
เออ เออ
อืม
ต้องมีให้ได้อย่างนี้ไหมครับ
นะคะ
หาคนทำไม่ได้
อ่า
เอาไปไหนซะแล้วล่ะคะ
อะไรไม่เคยมีค่ะ
เออ
เสียงสูงมาก
เสียงสูงมาก
เออ
ก็เรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
กับความรักตอนนี้ก็คือ
ก็ยัง
โสด
โสดค่ะไม่มีค่ะ
สนิท
สนิทค่ะสนิทสนิท
นานหรือยังคะ
อุ้ยเรื่อยๆนะก็ยังไม่ได้บอกว่าใครเป็นแฟนเลยช่วงนี้นิ่งไปก่อน
เออแต่เราก็มีคุยอยู่เรื่อย
เออ
ก็มีอยู่เรื่อยๆค่ะมีอยู่เรื่อยๆแต่ว่ายังไม่อยากออกสื่อแล้วก็คิดว่า ไว้มั่นใจก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือ ยังไม่ได้ถึงไหนเลยเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เริ่มกดดันไหมคะอยากเห็นลูกของพี่ตองแล้ว
แล้ววงการเลี้ยงลูก
น่าจะกดดันจนเลิกกดดันไปแล้ว
แล้ว
โอ้
<laughs> แต่จริงๆที่บ้านตองไม่ติดเรื่องนี้ค่ะคือแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้หรือว่าแบบยังไง
อืม
แต่ณวันนี้คือมีไหมคะคนคุย
อืม
ไม่มีค่ะไม่ม
ไม่มีเลีย
ตองก็เมาไปอย่างนั้นแหละ
ชีวิตสาวโสดเราต้องตั้งโกอะไรไว้บ้างบางอย่างไหมคะ
โอ้ยังจะตั้งอีกเหรอที่เป็นมาทั้งหมดเพราะว่าตั้งไว้หรือเปล่า
อ่าลูก ทั้งลูกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
จริงๆไม่ได้อยากมีลูกแล้วค่ะมีหลานพอแล้วมีต้องมนคนเดียวพอแล้วค่ะแล้วก็
อืม อืม อืม
คิดว่า อายุขนาดนี้วิ่งไล่จับไม่ทันแล้วล่ะแล้วก็วันหนึ่งถ้าเกิดเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากแชร์ประสบการณ์ชีวิตอยากอยู่ด้วยกันน่ะโดยที่ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นๆแล้วอ่ะก็คงแต่งค่ะ
อืม อืม อะไรไปทำให้ ความอยากมีความรักหายไป
อายุไหม
อืม
<laughs> ไม่หรอกตองคิดว่าประสบการณ์หลายๆอย่างที่มันผ่านเข้ามาไม่ว่าจะของเราเองหรือว่าของคนอื่นที่เราดูมาอย่างเงี้ยอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห
<laughs> เอออยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะ
เหมือนแบบสิผิดหวังกับความรักมาเยอะแล้วเหมือนโอ้
ผิดหวังเหรอไม่ได้ถึงกับผิดหวังนะเพราะว่าทุกครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบได้รับแต่โชคร้ายเรื่องดีๆก็มีค่ะไม่ใช่ว่าแบบอุ้ยอะไรจะเจอคนไม่ดีตลอดแต่แค่อาจจะไม่ใช่
อืม
ถ้าเกิดมีเข้ามาเราต้องคุยถึงเรื่องอนาคตว่าเราอาจจะไม่ได้มีแผนที่จะมีน้องด้วยอย่างเงี้ยนะคะ
ก็บอกเลยค่ะว่าจริงๆไม่อยากมีแล้วเพราะว่า
อืม
กว่าลูกจะ20ตองก็ปาไป <laughs> วิ่งตามลูกไม่ทันละเออเราสงสารเรารู้สึกว่าพอเด็กเกิดมาแล้วเขาจะต้องมารับผิดชอบชีวิตโดยที่เราไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลืออะไรเขาตรงนั้นมาก
อืม ปิดจ็อบนี้ไปเลยเหรอ
คิดว่าไม่อยากมีนะตอนนี้คือไม่อยากมีนะคะ
มองบั้นปลายตัวเองยังไงแบบอ่ะแล้วใครจะมาดูแลเราตอนเราแก่อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยทำงานเยอะๆเก็บตังค์เยอะๆเดี๋ยวก็มีคนมาดูแล
โอ้โห
จริงๆนะไม่ต้องมีก็ได้เนี่ยเก็บตังค์ไว้เยอะใช้ตังค์คนเดียวถึงเวลาก็มีคน เดี๋ยวก็เราก็จ้างพยาบาลไปดูก็ได้
โอ้โห
คิดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
อันนี้คิดอย่างนั้นจริง
เอาจริงๆคิดว่าไม่มีใครก็ดูแลตัวเองได้ค่ะไม่ได้อย่างนั้นหลานก็มีน้องก็มีญาติก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เลือกแพ็กเกจวัยเกษียณแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วจองบ้านไว้แล้ว <laughs>
อ๋อ
อันนี้พูดเล่นพูดจริงคะ
อันนี้พูดจริง
เอาจริงๆเพื่อนเนี่ยเป็นเจ้าของแล้วก็เลยแบบคุยกันแล้วเพื่อนบอกว่าฉันมีโควต้า10ห้องบอกฉันจองไว้1ห้องแล้วกัน
เออ
เราก็จะไปอยู่รวมแก๊งกันเพราะว่า
แสดงว่าไม่กังวลแล้วตอนแก่
ไม่เคยกังวลเลยตอนแก่ไม่เคยหรือยัง
10ห้องนั้นมีรายชื่อคนดังอยู่ด้วยไหมคะ
คนดังอยู่ด้วยเนาะในกลุ่มแก๊ง
ไม่อันนี้เป็นเพื่อนนอกวงการ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าในวงการก็มีชวนกันบ้างบางทีแล้วก็จะแบบว่าเออถ้าเราแบบสุดท้ายเราไม่มีใครเราก็อยู่บ้านเดียวกันเนาะอะไร
เออ
เราจะได้ดูแลกัน
เงี้ยเออ ใช่
ไม่เหงาอย่างนี้
ใช่ตรงว่าในสังคมสมัยเนี้ยการอยู่บ้านเดียวกันมันเป็นเรื่องปกติมากสำหรับแบบเออคนโสดอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวนี้ก็มีตั้งแบบ LGBT ก็มีอย่างเงี้ยเพื่อนที่เขาไม่ไปแน่ๆเขาอยู่กับเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะค่ะไม่ต้องห่วง
อ่า
อยู่กับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องที่แบบว่าพี่ดัง
ที่ดัง
อ๋อพี่ดัง
ค่ะว่ามีคลิปออกมาแบบร้องเพลงแบบแซ่บมาก
จ๋า ทำไมถึงแซ่บอ่ะ
เขาบอกว่าแบบ
ไม่ค่อยได้เห็นอยู่นะ
การร้องอะสไตล์ด้วยชุด
ไม่ค่อย โอ
หวาน
อะไรอย่างเงี้ยทรงผม
้
จะให้บอกว่าอะไรบอกมาเลย
อะไร
เออ
<laughs> ให้พูดว่าอะไร
เขาหวานขึ้น
เขาหวานขึ้นดูเปรี้ยวดูอะไรขึ้น
ดูเปรี้ยวดู
ดูเปรี้ยว
อะไรอย่างเงี้
เผ็ดดู
ขึ้นดู
ยเออเปรี้ยว
เผ็ดอ่
เผ็ดดูเผ็ดดู
ขึ้นดูเผ็ดดู
า
เผ็ด
เผ็ด
ก็ดีก็ดีถ้าแบบถ้าคนชอบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตองก็
อืม
เพื่อนชอบอะไรก็ชอบด้วยแหละ
อืม
ได้เจอกันบ่อยหรือคุยกันบ้างไหมคะพี่ตอง
ไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลยจริงๆแต่ว่าล่าสุดเพิ่งเจอพี่ดาวกับพี่นพแล้วก็คุณแม่
อืม อ่า
พอดีไปงานศพแล้วเจอกัน
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เจอตัวดาว
อ๋อ
อ๋อ
กับพอแบบเป็นเรื่องแฟชั่นอะไรเงี้ยแอบมีคุยกันบ้างไหมคะว่าแต่ง
ไม่ได้คุยเลยเอาจริงๆนะมันก็แฟชั่นคนละทางไม่ค่อยเหมือนกันด้วยค่ะแต่ว่าเวลามาเจอก็จะแบบอุ๊ยอันนี้ดีเนาะอันนั้นดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบแอบคุยกัน
อืม เออ
เราคืออัปเดตแฟชั่นกับผ่านทางเขาไหมคะ
บ้าง
ทางพี่ดัง
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ได้อัพขนาดนั้นเพราะจริงๆไม่ได้คุยกันนะคะแต่ว่าเวลาเจอกันก็จะแบบเอออันนี้สวยอันนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบแอบมาแซวอุ๊ยรองเท้าสวยนะเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีบ้างเล็กน้อยค่ะ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่ตอง ถ่ายรูปพี่ตองหนึ่ง ถ่ายค่ะ
4 เดือน4 เดือน8 โล โอ้หมูไหมล่ะ
โอ้โห
4 เดือน 8 โล
4 เดือน 4 เดือน แบบ